สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมขุนเพชรแก้วมุ้ยทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับคุณป้าสะอาดบุรสิทธิ์นะครับ ท่านเป็นแม่บ้านผู้เชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพร แล้วก็ท่านเนี่ยนะครับเคยได้นำความรู้ให้กับทางรายการเพื่อที่จะเผยแพร่หลายต่อหลายครั้ง วันนี้ผมเลยพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ มาพบกับท่านตัวเป็นๆ ท่านยินดีที่จะนำข้อมูลนะครับความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรผ่านทางเว็บไซต์ Rakbankerd ดอท คอม เดี๋ยวเราไปพบกับคุณป้ากันครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่นะฮะโฉมหน้าผู้ที่ เอ่อมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพร วันนี้คุณป้าจะมาแนะนำ เอ่อสมุนไพรชนิดไหนครับให้กับทางรายการวันนี้
อืม จะมาแนะนำใบยอนะ
ใบยอนะครับนี่นะคุณผู้ชมครับใบยอ
อืม
ใบยอ มันมีประโยชน์อย่างไงครับ ในร่างกายของมันมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้างครับ
ใบยอนี่มีหลายมันมีประโยชน์หลายอย่าง
ครับ
ใบมันนี่เราจะแกงจะต้มแล้วก็ได้
ครับ
แล้วก็เอามาทำ โขลกเป็น ทายาทาขาแก้ปวดขาปวดเข่าได้
อืม ครับ อ๋อ เอามาทำเป็นยาแก้ปวดเข่าทำขั้นตอนการทำยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยากเลย
วิธีการทำง่ายๆใช่ไหมครับ
ง่ายที่สุด
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้วิธีการนะครับทำนะฮะยาสมุนไพรจากใบยอ เพื่อที่จะแก้ปวดขาปวดเข่าปวดกระดูกใช่ไหมครับคุณป้าครับ
ใช่
นะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ คุณป้าครับ สมุนไพรที่จะทำใบยอที่จะทำเป็นยานี่นะครับ มันใช้ประโยชน์ได้จริงไหมครับ
ก็ประมาณสักสิบกว่าวันนะ
ก็คือสิบกว่าวันเราจะรู้ผลเลยนะครับว่าไออาการปวดนิ้วปวดเอวปวดข้อจะหายนะฮะคือคือระบุไหมครับว่า
ใช่
ต้องเป็นโรคชนิดต่างๆ เช่นโรครุมาตอยด์อะไรอย่างนี้จะหายไหมครับ
อ่าไม่แน่ใจนะ
อ่าก็คือ
แน่ใจต้องแค่ปวด
ก็คือถ้าเป็นอาการปวดปกติก็คือถ้าเป็นโรคไม่ร้ายแรงก็คืออาจจะหายนะฮะแต่ถ้ามีโรคอะไรที่มันแทรกซ้อนก็วิธีนี้อาจจะไม่ได้ผล เอาเป็นว่าครับเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับทำอย่างไรบ้างครับ
วิธีทำค่ะฉีกใบยอนี่ให้
อืม
เล็กๆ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 
ฉีกให้เป็นเล็กให้เป็นเสี้ยวๆนะครับคุณผู้ชมครับ ใช้เยอะไหมครับ
ใช้ประมาณสัก
หรือกะกะว่าเรา เราใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหมครับกะว่าเราใช้ประมาณได้กี่วันแค่นี้ก็คงน่าจะพอมั้งครับคุณป้าครับ
ใช่
อ๋อ
ใช้วันเดียวทีเดียวตอนนี้เลย
อ๋อคือใช้ได้เลยนะครับแล้วนี่คือน้ำอะไรครับ
น้ำโซดา
น้ำโซดาคือเราเอาน้ำโซดามาผสมใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ครับคุณผู้ชมเทลงไปเลยไหมครับคุณป้าครับ
เทลงไปเลยพอก่อน
โถอ๋อ
แล้วเราก็ขยำ
ขยำนะฮะ อืมขยำอ๋อจะมีน้ำเป็น
น้ำดำๆออก
น้ำดำอ๋อครับนี่ก็คือเริ่มเริ่มเข้มข้นแล้วเราเติมเติมโซดาลงไปอีกไหมครับคุณป้าครับ
ไม่เติมแล้ว
อ๋อคือขยำแบบนี้เลยนะฮะ
ขยำให้มันข้นๆหน่อยแล้วก็จะเอาโปะขาเราไปเลยที่ตรงไหนเราปวดอ่ะ
อืม อ๋อคือสมมุติว่าผมปวดนิ้วอย่างเงี้ยฮะเราเราเราจะต้องทำยังไงฮะคือขยำโปะไว้อย่างงี้เหรอฮะ
ขยำก็จะทา
อ๋อทาแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมครับ
ทาโปะไว้เลยค่ะ
นี่ฮะ นี่ครับ รู้สึกว่าจะทาทั้งมือ <laughs> นะฮะนี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสมุนไพร พื้นบ้านสมุนไพรในบ้านเรือนนะครับที่หลายคนหลายท่านคิดว่าไม่น่าจะมีประโยชน์แต่สรรพคุณของใบยอนี่นะครับมีประโยชน์มากมายนะฮะ เรื่องบางเรื่องเราควรจะศึกษานะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปวิดีโอเกษตรดีๆแบบนี้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ Rakbankerd ดอท คอม วันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับคุณป้าสะอาดขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วพบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ